มีหกตัววะ
ตัวฟรีมันจะมาแจกทำขี้เกลืออะไรวะเนี่ย โอ้กูว่าแล้ว อ่าแจมแจมพอได้ อ่า อ่า เออ เฮ้ยมันได้ยี่วะ เออ ตรงไหนไม่มาเลยเว้ย
ได้เลยใน เรนเจอร์เรนเจอร์
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ได้ห้าดาวเลย โอ้ คุ้ม ห้าดาวห้าตัวใช่ป่ะพี่
เออเออว่ะห้าดาวห้าตัวจริงๆว่ะ
มีดวงวันนี้มีด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นอย่างนี้น้อง คือว่าตัวเราจะเต็มแล้ว เข้าใจไหมงงไหม
ครับ
ตัวเราเต็มแล้วไง
หายทิ้งตัว
พอเต็มแล้วอ่าพอเต็มแล้ว มันก็เกิดปรากฏการณ์ที่ว่าได้ห้าดาวเออเว้ย ดีป่ะ ต่อทีดิ มึงต้องเจอเอ้ย ว่ากูขายหมดแล้วนะเมื่อกี้
ห้าดาวได้คนเลย
อืม สงสัยว่ะ เฮ้ยเบอร์นานมาไหนวะเนี่ย
ผมว่าจะได้ไง
ได้ลงจีนแล้วดาไว้มึงเสร็จกู
รอพี่รอดู เราต้องจำไม้